พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า สรุปรวบยอดหนังสือ1และ2ซามูเอลเล่ม2สัปดาห์ที่ 9 โครงร่าง การก่อสร้างทางอินทรียภาพของคริสตจักรในฐานะพระกายของพระคริสต์ผ่านกระบวนการของระบบสิ่งใหม่ทดแทนสิ่งเก่าฝ่ายวิญญาณ ตามประสบการณ์ทางภายในของผู้เชื่อที่มีต่อพระคริสต์ ผู้อาศัยอยู่ภายใน ข้อพระคัมภีร์ 2 ซามูเอลบทที่ 7 ข้อ 12 ถึง 14 ก เอเฟโซบทที่ 3 ข้อ 16 ถึง 21 วันเสาร์ อาราบิก 5 พระคริสต์ก่อสร้างคริสตจักรโดยการก่อสร้างพระองค์เองเข้าสู่เรา ซึ่งก็คือโดยการเข้าสู่ในวิญญาณของเรา และแผ่ขยายพระองค์เองจากวิญญาณเข้าสู่ความคิด อารมณ์ และความตั้งใจของเรา เพื่อจะยึดครองทั้งตัวของเรา 2 ติโมเธียวบทที่ 4 ข้อ 22 1 โครินธ์บทที่ 6 ข้อ 17 เอเฟโซบทที่ 3 ข้อ 17 ก วงเล็บ 1 เนื่องจากใจของเราเป็นการสรุปรวมของส่วนต่างๆทางภายในของเรา เป็นศูนย์กลางของสิ่งที่เราเป็นทางภายใน และเป็นตัวแทนที่เกี่ยวข้องกับความโน้มเอียง ความรักใคร่ ความพึงพอใจ และความปรารถนาของเรา เมื่อพระคริสต์ประทับครองเรือนอยู่ในใจของเรา พระองค์ก็จะทรงควบคุมตัวตนทางภายในทั้งหมดของเรา และหล่อเลี้ยง อีกทั้งเพิ่มกำลังให้กับทุกส่วนทางภายในด้วยตัวของพระองค์เอง วงเล็บ 2 พระคริสต์ยิ่งแผ่ขยายเข้าสู่ภายในเรา พระองค์ก็ยิ่งตั้งรกรากลงในเรา และประทับครองเรือนอยู่ในเรา ยึดครองทุกส่วนในตัวเรา ถือครองส่วนต่างๆเหล่านี้ และซาบซ่านส่วนเหล่านี้ด้วยตัวของพระองค์เอง วงเล็บ 3 ถ้าจะทำให้พระคำของพระคริสต์ในมัทธิวบทที่ 16 ข้อ 18 เกี่ยวกับการก่อสร้างคริสตจักรสำเร็จเป็นจริง คริสตจักรก็ต้องเข้าสู่สภาพที่ซึ่งวิสุทธิชนมากมาย จะยอมให้พระคริสต์ประทับครองเรือน ลึกลงในใจของพวกเขา ถือครอง ยึดครอง และซาบซ่านภายในของพวกเขาทั้งหมด วงเล็บ 4 พระคริสต์ยิ่งยึดครองมนุษย์ภายในของเรา เราก็ยิ่งถูกก่อสร้างเข้ากับผู้อื่นในพระกาย เอเฟโซบทที่ 2 ข้อ 21 ถึง 22 บทที่ 4 ข้อ 12 ข้อ 16 วงเล็บ 5 เอเฟโซบทที่ 3 ข้อ 17 กล่าวถึงการหยั่งรากและวางฐานในความรัก การหยั่งรากของเราบ่งชี้ว่า เราเป็นต้นไม้ที่ต้องเจริญเติบโต ส่วนการวางฐานของเราบ่งชี้ว่าเราจำเป็นต้องถูกก่อสร้างขึ้น วงเล็บ 6 ถ้าพิจารณาตามข้อ 18 ในที่สุดเราจะมีกำลังอย่างเต็มเปี่ยมที่จะเข้าใจถึงนิมิตฝ่ายจักรวาลของพระคริสต์ กว้าง ยาว สูง และลึก ไม่ใช่ด้วยตัวเราคนเดียว แต่พร้อมกับวิสุทธิชนทั้งหมดอย่างเป็นกลุ่มชนร่วมกัน กรณีนี้เปิดเผยว่าเราต้องถูกก่อสร้างเข้าด้วยกัน วงเล็บ 7 เมื่อพระคริสต์ประทับครองเรือนอยู่ในใจของเรา เราก็จะถูกเติมเต็มจนกลายเป็นความบริบูรณ์ของพระเจ้า ความบริบูรณ์นี้ก็คือคริสตจักร พระกายของพระคริสต์ อันเป็นการสำแดงแห่งกลุ่มชนของพระเจ้าตรีเอกภาพ ข้อ 19 วงเล็บ 8 สง่าราศีของพระเจ้าถูกนำเข้าสู่คริสตจักร และพระเจ้าก็ได้รับการสำแดงผ่านคริสตจักร เหนือกว่าที่เราจะขอหรือคิดได้ ดังนั้นพระเจ้าทรงได้รับสง่าราศีในคริสตจักร ข้อ 20-21 อาราบิก 6 เอเฟโซบทที่ 3 ข้อ 16-21 แสดงถึงวิญญาณ ท่าที คำอธิษฐาน และความเชื่อของเปาโล วงเล็บ 1 ข้อลับลึกของพระคริสต์ได้ถูกสำแดงแก่เปาโล โดยการเปิดเผย วงเล็บข้อ 3-6 ดังนั้นวิญญาณและท่าทีของเขา สิ่งที่เขาเห็น สิ่งที่เขาพูด และสิ่งที่เขาใส่ใจ มีความเกี่ยวข้องกับนิมิตของการก่อสร้างคริสตจักร อันเป็นพระกายของพระคริสต์ผ่านประสบการณ์ทางภายในที่มีต่อพระคริสต์ผู้อาศัยอยู่ภายใน วงเล็บ 2 เปาโลหลงไหลในนิมิตนี้ และนิมิตนี้ได้กลายเป็นวิญญาณและท่าทีของเขา ดังนั้นเขาจึงมีคำอธิษฐานเช่นนี้ วงเล็บในขอบเขตและองค์ประกอบของความเชื่อ ได้ถูกบันทึกไว้ในเอเฟโซบทที่ 3 ข้อ 16-21 ถ้าเราเห็นนิมิตว่าพระคริสต์ทรงก่อสร้างคริสตจักรในฐานะพระกายของพระคริสต์ ผ่านประสบการณ์ทางภายในที่มีต่อพระคริสต์ผู้อาศัยอยู่ภายในอย่างไร เราก็จะมีวิญญาณ ท่าที คำอธิษฐาน และความเชื่อของเปาโล ในขณะที่เราปรนนิบัติพระเจ้าในคริสตจักร สัปดาห์ที่ 9 วันเสาร์ การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า เอเฟโซบทที่ 3 ข้อ 19 ถึง 21 และเราจะได้รู้จักความรักของพระคริสต์ซึ่งเหนือล้ำกว่าความรู้ เพื่อท่านจะได้รับการเติมเต็ม จนกลายเป็นความบริบูรณ์ทั้งสิ้นของพระเจ้า แต่วงเล็บขอให้สง่าราศีจงมีแด่พระองค์ ผู้ทรงสามารถกระทำสำเร็จ ซึ่งสิ่งสารพัดอย่างเหลือล้น เหนือกว่าที่เราจะขอหรือคิดได้ ตามฤทธิเดชที่ดำเนินการอยู่ภายในเรา ขอให้สง่าราศีจงมีแด่พระองค์ ในคริสตจักรและในพระคริสต์เยซู ไปทุกชั่วอายุสืบๆไปเป็นนิจ อาเมน ตอนที่เราได้รับความรอด พระคริสต์ได้เสด็จเข้าสู่วิญญาณของเรา บัดนี้เราจึงต้องให้พระองค์มีโอกาสที่จะนำตัวของพระองค์แผ่ขยายไปทั่วทุกส่วนของสิ่งที่เราเป็นทางภายใน เมื่อเราได้รับการเพิ่มกำลังเข้าสู่มนุษย์ภายใน ก็จะเป็นการเปิดประตูให้พระคริสต์สามารถแผ่ขยายในตัวเราได้ คือแผ่ขยายจากวิญญาณของเราไปสู่ทุกส่วนแห่งความคิด อารมณ์ และความตั้งใจของเรา เมื่อพระคริสต์ยิ่งแผ่ขยายอยู่ภายในเรา พระองค์ก็ยิ่งตั้งรกรากอยู่ในตัวเรา และประทับครองเรือนอยู่ภายในเรา กรณีนี้ก็หมายความว่า พระองค์ทรงยึดครองทุกส่วน ของสิ่งที่เราเป็นทางภายใน โดยครอบครองทุกส่วนเหล่านี้ และทำให้ส่วนต่างๆเหล่านี้ล้วนซาบซ่านไปด้วยตัวของพระองค์เอง ผลลัพธ์จึงไม่เพียงทำให้เราได้รับการเปิดเผยเท่านั้น แต่เรายังถูกเติมเต็มด้วยพระคริสต์ด้วย เมื่อเป็นเช่นนี้ ไม่ว่าเราจะไปที่ไหน เราก็คืออัครทูต คือผู้ที่ถูกใช้ออกไป และยังเป็นผู้เผยพระวจนะ คือผู้ที่พูดเพื่อพระคริสต์ด้วย ในมัทธิวบทที่ 16 ข้อ 18 องค์พระเยซูเจ้าทรงสัญญาว่า พระองค์จะก่อสร้างคริสตจักรของพระองค์ ในการที่จะให้คำสัญญานี้สำเร็จเป็นจริงได้ คริสตจักรต้องเข้าสู่สภาพอย่างหนึ่ง ซึ่งวิสุทธิชนมากมายจะมีพระคริสต์ประทับครองเรือนอยู่ในใจส่วนลึกของพวกเขา เพื่อให้ทั่วทั้งตัวของพวกเขาถูกซาบซ่านทางภายในด้วยพระคริสต์ ผู้เป็นการแปรสภาพอันเป็นรูปธรรมของพระเจ้าตรีเอกภาพ โดยการถือครองและยึดครองทั่วทุกซอกทุกมุมและทุกช่องทางของทั่วทั้งตัวของพวกเขา เราได้เข้าสู่พระเจ้าตรีเอกภาพแล้ว และบัดนี้ยังคงเข้าสู่อยู่ เราเข้าสู่ตลอดเวลา และพระองค์กำลังประทับครองเรือนอยู่ในใจส่วนลึกของเราตลอดเวลาด้วย ยิ่งเราเข้าสู่ภายในพระองค์มากขึ้น พระองค์ก็ยิ่งเข้าสู่ในส่วนลึกของเรามากขึ้น เลือกอ่านข่าวสาร เราเป็นไร่นาของพระเจ้า และเป็นสิ่งก่อสร้างของพระเจ้า วงเล็บ1โครินธ์บทที่3ข้อ9 เมื่อเราเป็นไร่นาของพระเจ้า เราก็ต้องหยั่งรากลงเพื่อการเจริญเติบโต เมื่อเราเป็นสิ่งก่อสร้างของพระเจ้า เราก็ต้องวางฐานรากที่มั่นคง เพื่อการก่อสร้าง วงเล็บเอเฟโซบทที่3ข้อ17คำอธิบาย สง่าราศีของพระเจ้าได้ถูกกระทำเข้าสู่คริสตจักร แล้วพระองค์ก็ถูกสำแดงออกมาในคริสตจักร ดังนั้นสง่าราศีที่อยู่ในคริสตจักรจึงมีแด่พระเจ้า กล่าวคือ พระเจ้าจะทรงได้รับสง่าราศีอยู่ในคริสตจักร วงเล็บบทเรียนชีวิตเอเฟโซหน้า 314 เอเฟโซบทที่ 3 ข้อ 16 ถึง 21 ได้ช่วยให้เรารู้ว่าเราจะปรนนิบัติพระเจ้าในคริสตจักรอย่างไร ทั้งยังแสดงให้เราเห็นวิญญาณ ท่าที คำอธิษฐาน และความเชื่อของเปาโล ขณะที่เราปรนนิบัติพระเจ้าอยู่ในคริสตจักร เราควรมีวิญญาณ ท่าที คำอธิษฐาน ความเชื่อเช่นนี้ ถ้าเราได้มองเห็นคริสตจักร และวัสดุที่ใช้ในการก่อสร้างคริสตจักรอย่างแท้จริง เราก็จะมีวิญญาณและท่าทีประเภทนี้ แล้วเราก็จะมีคำอธิษฐาน และความเชื่อประเภทนี้ด้วย วิญญาณและท่าทีของเปาโล สิ่งที่เขามองเห็น สิ่งที่เติมเต็มเขา สิ่งที่เขาพูด และสิ่งที่เขาใส่ใจ ล้วนเกี่ยวข้องกับนิมิตที่พระเจ้าได้ปรากฏเป็นที่ประจักษ์ในเนื้อหนังและผสมกลมกลืนกับมนุษย์ เพื่อจะก่อสร้างคริสตจักรด้วยพระคริสต์ ให้คริสตจักรถูกเติมเต็มด้วยพระคริสต์ เรื่องนี้ได้เติมเต็มทั้งตัวของเปาโล ดังนั้นสิ่งที่เขาเห็น สิ่งที่เขาพูด และสิ่งที่เขาใส่ใจ ล้วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ทั้งสิ้น ประเด็นที่ล้ำค่าที่สุดในพระคัมภีร์ตอนนี้ไม่ใช่คำอธิษฐานและความเชื่อของเปาโล แต่เป็นวิญญาณและท่าทีของเขา หลังจากที่เราได้มองเห็นนิมิตนี้ เราก็จะหลงใหลในนิมิตนี้ และเราจะคุกเข่าลงต่อพระบิดา ดังนั้นทุกคนที่เป็นผู้อาวุโส ผู้ปรนนิบัติ ผู้ร่วมงาน และทุกคนที่ปรนนิบัติองค์พระผู้เป็นเจ้า จะต้องมองเห็นนิมิต เห็นการเปิดเผย จนถึงขั้นที่เขาหลงใหลในนิมิตนี้อย่างสิ้นเชิง และมีวิญญาณ ท่าที และใจคอที่เหมือนกับเปาโล เนื่องจากเปาโลมีวิญญาณ ท่าที และใจคออย่างนี้ เขาจึงมีการอธิษฐานเช่นนี้อย่างปกติวิสัย เขายังเชื่อด้วยว่า พระเจ้าทรงสามารถที่จะทำได้อย่างล้นเหลือ ทุกคนที่ปรนนิบัติพระเจ้าอยู่ในคริสตจักรจะต้องมีวิญญาณและท่าทีเช่นนี้ ตลอดจนมีการอธิษฐานเช่นนี้ด้วย การอธิษฐานทั้งหมดของเราจะต้องยึดเอาคำอธิษฐานเช่นนี้มาเป็นศูนย์กลาง และเราควรจะมีความเชื่อสำหรับคำอธิษฐานเช่นนี้ด้วย